สวัสดีครับ ครับวันนี้ก็พา เพื่อนๆพี่ๆน้องๆ พี่ป้าน้าอา มาเที่ยว วัดเขาชีจันทร์ครับ นี่ครับก็ ดูบรรยากาศรอบๆครับ บรรยากาศ สวยงามครับ พระพุทธรูปแกะสลักเขาชีจันทร์ นะครับ บรรยากาศรอบๆก็ ร่มรื่นครับ เนาะ เป็นที่พึ่งทางจิตใจของเรา หลายคน ได้มาเที่ยวแบบนี้ก็ถือ เอาโอกาสมาเปิดหูเปิดตา นะครับ ทำบุญไหว้พระ ทำให้จิตใจสบายขึ้นดีขึ้น ครับ คนเราก็ ไม่มีอะไรมากครับ ถ้าเรา ไม่ ทำให้ชีวิตมันซับซ้อน ไม่ทำ ชีวิตให้มัน สลับซับซ้อนมากมันก็ ไม่มีอะไรครับชีวิตของเรา ทุกอย่างมีเกิดขึ้น ตั้งอยู่ดับไป ทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่จีรังยั่งยืน นะครับชมความสวยงาม ของวัดเขาชีจันทร์ครับ พระพุทธรูปแกะสลัก นี่ครับสวยงามครับ สวัสดีครับ วันนี้พา ทุกท่านมาชมวิหารเซียนครับ นี่ครับแต่ละจุดละมุม จะมี เซียน ทั้ง ด้านบูด้านบุญครับ มีทุก อย่าง ครับเป็น เทพเจ้ามีเทพเจ้าต่างๆครับ สวยงามครับ อันนี้พระอรหันต์ พระอรหันต์ ครับมีเทพเจ้า ปางต่างๆครับ จะมีพระพุทธเจ้า สวยงามครับสวยงาม บรรยากาศร่มรื่นครับบรรยากาศดี นะครับ เชิญชวนทุกท่าน มาเที่ยวชมนะครับที่วิหารเซียน แถว วัดเขาชีจันทร์นะครับถ้ามาเที่ยววัดเขาชีจันทร์เราก็ มาเที่ยวที่วิหารเซียนด้วยนะครับจะได้ ครบทุกรสชาติ สวยงามครับ วิหารเซียนครับ อำเภอสัตหีบ สวยงามครับ ประติมากรรมฝาผนัง สวยงาม ชั้นบนสุดของวิหารเซียนก็เป็น พระพุทธชินราชครับ สวยงามครับเป็นองค์ประธานอยู่ข้างบนสุด ครับสวยงามครับ มีภาพประติมากรรมฝาผนัง จากชั้น3มองลงไปก็จะเห็นนี่ครับ ทิวทัศน์ด้านล่างครับ จะมีเซียนยืนอยู่ กลางลาน ครับผม ครับ ยืนข้างบนสุดจะมองเห็นทิวทัศน์ครับ สวยงาม ชั้นบนสุดของวิหารเซียนครับ อันนี้ชั้น2ครับ จะมี เซียน อยู่กลางลาน ครับ มาวันปกติคนไม่ค่อยเยอะครับ ถ้ามาช่วงวันหยุดหรือนักขัตฤกษ์ก็จะเยอะหน่อย นี่ก็มาแบบสบายๆ มา ชม ถ้าว่างก็มานะครับวิหารเซียน แถววัดเขาชีจันทร์ รูปปั้น ภายในห้องก็มีเจดีย์ใหญ่สวยงามครับ ภายในห้อง พระพุทธรูปสวยงามครับ ชั้นล่างของวิหารเซียนก็นี่ครับ มีรูปปั้นต่างๆสวยงามครับ ด้านหน้าครับด้านหน้าทางเข้าวิหารเซียนครับ สวยงามมากครับ